สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วิชาศิลปะนะคะ ครูจะพาเด็กๆไปเที่ยวแต่ละท้องถิ่นนะคะ แต่ละท้องถิ่นมีอะไรกันบ้าง เราไปกันเลย
สวัสดีค่ะ รายการ InnoLife สัปดาห์นี้ยังแอวกันต่อที่เมืองเหนือจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ แต่วันนี้ขอพาไปชมงานหัตถกรรมพื้นบ้านฝีมือของชาวบ่อสร้างอำเภอสันกำแพง แหล่งภูมิศาสตร์ที่ผลิตร่มบ่อสร้างที่มีชื่อเสียง จนมีคำพูดว่าบ่อสร้างกลางจ้อง และเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่นี่เขาพยายามสื่อสารว่าร่มนั้นมีประโยชน์มากมาย ทั้งการกันแดด กันฝน และการเป็นของประดับตกแต่งสถานที่ต่างๆให้สวยงาม ทั้ง indoor outdoor ร่มก็ช่วยสร้างบรรยากาศความร่มรื่น เพิ่มสีสันและความโดดเด่นให้กับสถานที่แห่งนั้นๆให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะนอกจากนี้ร่มก็ยังมีความหมายในเชิงบวกนะคะ ตามความเชื่อของคนไทย ก็คือตัวแทนของความร่มเย็น จึงนิยมนำมาเป็นของขวัญของที่ระลึกมอบให้กับผู้ที่เรารักเคารพนับถือ และส่งต่อความปรารถนาดี
ยินดีต้อนรับสู่ศูนย์ร่มบ่อสร้างเจ้า ก็คือร่มบ่อสร้างเนี่ยจะทำในเขตอำเภอสันกำแพงและดอยสะเก็ดเนาะ อย่างในอำเภอสันกำแพงเนี่ยจะถนัดในเรื่องช่างเนี่ยจะทำหัวร่มทำกระดาษสานะคะ แล้วก็ทำด้ามร่ม ส่วนในดอยสะเก็ดเนี่ยจะทำพวกโครงร่ม แล้วก็จะเป็นในส่วนของโครงร่มก็เป็นโครงร่มเล็กโครงร่มใหญ่ไม้ซี่ค้ำร่มอะไรพวกนี้ค่ะ แต่บ่อสร้างเนี่ยคือจะอยู่ในเขตเหมือนเป็นชายแดนอำเภอระหว่างสองอำเภอ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำสมัยก่อนก็คือเป็นพุทธบูชาและการรวมกัน แล้วก็เอาแต่ละชิ้นส่วน มามาประกอบกัน ก็คืออย่างบ่อสร้างเนี่ยก็จะเอาโครงร่มที่มาจากอำเภอดอยสะเก็ด ค่ะ หัวร่มตุ้มร่มจากสันกำแพงอย่างเงี้ย แล้วก็เอามาร้อยด้วยกันที่นี่ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็มาหุ้มร่มที่นี่ โครงสร้างของร่มเนี่ยก็เหมือนร่างกายมนุษย์นะคะ ตัวโครงร่มเหมือนกระดูกของเรา ด้ามร่มเนี่ยเหมือนกระดูกแกนกลาง สิ่งที่ห่อหุ้มร่มก็เหมือนเนื้อหนังของเรานะคะ ด้านบนนะคะเราถือว่าเป็นส่วนหัว แต่สำหรับการใช้เป็นพุทธบูชาแล้วเนี่ยก็เหมือนกับสังเกตว่าลักษณะเนี่ยจะเหมือนเหมือนเจดีย์นะคะ แล้วก็เส้นใยต่างๆในนี้ก็เหมือนเส้นเลือดของเราในการทำให้มันมีชีวิตอยู่ได้
ร่มบ่อสร้างเป็นงานฝีมือที่มีเอกลักษณ์เฉพาะของชาวล้านนา ได้รับการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือว่า จี ไอ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้า ร้อยสี่สิบเก้า การผลิตร่มบ่อสร้างตามมาตรฐาน จี ไอ ตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้าย ยังคงกรรมวิธีในการผลิตและการประกอบร่มตามแบบฉบับล้านนาดั้งเดิม มีความประณีตสวยงาม และที่สำคัญก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม นับเป็นความตั้งใจและความมุ่งมั่นของผู้ผลิตเพื่อตอบโจทย์ลูกค้าในการลดปัญหาโลกร้อนค่ะ
นี่ก็คือเอ่อเป็นห้องที่จัดแสดงร่มนานาชาตินะคะ เดี๋ยวขอเชิญเข้าไปชมด้วยกันค่ะ ก็ในนี้นะคะก็จะมีร่มที่มาจากหลายๆประเทศที่เราสะสมไว้นะคะ ซึ่งจะเป็นร่มที่เป็นงานหัตถกรรมทั้งหมดนะคะ โดยหลักจะเป็นใช้วัตถุดิบเดียวกันก็คือไม้ไผ่ ส่วนที่เหลือเนี่ยจะขึ้นอยู่กับการใช้งานและก็ทักษะฝีมือช่างในแต่ละประเทศค่ะ ใน e-museum เนี่ยเราจะมี คิว อาร์ code แต่ละตัวที่ยิงเข้าไปแล้วเนี่ยจะรู้ว่าไม้เนี่ยเป็นการบ่งบอกบ่งชี้ถึงงาน จี ไอ เหมือนกันว่าไม้เนี่ยเป็นไม้ประเภทไหน เดิมทีเนี่ยทำจากที่ไหนบ้าง แล้วกระบวนการวิธีการกลึงไม้เป็นยังไง แล้วที่สิ่งที่ซ่อนอยู่ในตัวร่มเนี่ยไม่ใช่แค่ตัวร่มอย่างเดียวก็คือ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำร่ม อย่างสว่านมือเนี่ยเราก็จะมี มีตัว คิว อาร์ code ที่จะบอกว่าสว่านมือ มีความเกี่ยวพันกับร่มยังไง แล้วก็ช่างที่ทำสว่านมือเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะคะ ก็หมดหมดแล้วหมดเลย อย่างแม้กระทั่งมีดที่เหลาร่มเนี่ยก็จะบอกว่ากระบวนการทำมีดเป็นยังไงบ้าง แล้วถ้าสังเกตในการใช้มีดของช่างเนี่ยจะมีความยาวเท่ากับข้อศอกของช่างแต่ละคน เป็นอาวุธประจำกาย เพราะว่าหนึ่งความโค้งของมีดกับสรีระของช่าง แล้วก็รอยต่อระหว่างตัวมีดกับตัวด้าม จะต้องประคองข้อมือไม่ให้บาดเจ็บ ขาช่างไม่ให้บาดเจ็บเหมือนกัน จริงๆแล้วเนี่ยศูนย์อุตสาหกรรมทำร่มเราเนี่ยก่อตั้งขึ้นมาเพราะว่า ชาวบ้านที่ทำร่มเองเนี่ยค่อยๆหายไป โดยเฉพาะชาวบ้านถ้าเกิดว่าทำร่มอยู่กับบ้าน แล้วก็ทำแต่ละชิ้นส่วนในหมู่บ้าน แล้วก็มีการซื้อเพื่อไปจำหน่ายนอกพื้นที่ ชาวบ้านก็จะไม่รู้ถึง คุณค่าในงานนะคะ แล้วก็ค่าแรงเมื่อได้เป็นรายชิ้นเนี่ยก็จะน้อยมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองดูแล้วว่าชาวบ้านก็จะค่อยๆเลิกอาชีพนี้ไปตอนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ เนี่ยคุณพ่อก็เลยมาก่อตั้งศูนย์อุตสาหกรรมทำร่มขึ้น และรวบรวมชาวบ้านที่อยู่ตามหมู่บ้านต่างๆเนี่ยให้มาอยู่ในพื้นที่เดียวกัน แล้วการที่มารวมในที่เดียวกันเนี่ยวัตถุประสงค์ก็เพื่อที่ว่าเวลามีแขกมาเที่ยวในศูนย์ร่มเอง เขาก็ได้เห็นกระบวนการผลิตที่ครบทุกขั้นตอนโดยไม่ต้องไป ตามหมู่บ้านต่างๆที่ทำทีละชิ้นทีละชิ้นแล้วก็บางครั้งเนี่ยเขาก็หยุดตามประเพณีบ้างหรือว่าไม่ได้ทำบ้างก็ไม่มีใครเห็นแล้วเป็นการยกระดับในเรื่องของค่าแรงเขาจะได้มีค่าแรงเป็นค่าแรงรายวันไม่ได้เป็นรายชิ้นแล้วก็มีงานทุกวันค่ะมีการจ้างกันทุกวันแล้วก็ที่สามก็คือว่าเราจะได้ช่วยกันดูแลเรื่องการยกระดับคุณภาพของงานให้มีมาตรฐานมากยิ่งขึ้นผู้ใช้ในปัจจุบันเนี่ยก็จะมองร่มเป็นของประดับตกแต่งซะมากกว่าค่ะเราก็ยังอยากจะสื่อสารให้ร่มสื่อสารออกไปในเรื่องของการปกป้องการใช้ประโยชน์ใช้สอยในเรื่องของการกันแดดกันฝนอยู่ถึงแม้จะเป็นในเรื่องของงานประดับก็ตามก็อยากจะให้ใช้ให้เยอะเป็นการส่งเสริมงานหัตถกรรมนี้ด้วยค่ะ การได้รับเครื่องหมาย จี ไอ ตรงนี้เนี่ยร่มบ่อสร้างเป็นการทำให้เรารู้จักประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์เรามากขึ้นอย่างแรกเลยเนี่ยประวัติศาสตร์เราคืออะไรการใช้ร่มเนี่ยมาจากรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่าเป็นงานที่รับมรดกมาอย่างไรโดยเฉพาะในเรื่องของ การสานต่อสืบสานวัฒนธรรมเป็นการส่งเสริมให้เรารู้ว่าสมัยก่อนเนี่ยเรารุ่มรวยด้วยวัฒนธรรมรุ่มรวยด้วยศิลปะนะคะแล้วเราก็เป็นการนำตัวร่มเองเนี่ยมาต่อยอดแล้วก็ส่งต่อให้กับคนรุ่นหลังได้ ในการเป็น จี ไอ เนี่ยก่อนที่จะเป็น จี ไอ ร่มบ่อสร้างได้ขอย้อนไปนิดนึงนะคะร่มบ่อสร้างได้ถูกเปลี่ยนเป็นสมัยก่อนเนี่ยร่มบ่อสร้างเราจะทำมีการทำที่ ซับซ้อนมีการทำที่ละเอียดอ่อนแต่ตอนหลังมาเนี่ยเนื่องจากว่าร่มบ่อสร้างถูกซื้อขายเป็นในเชิงพาณิชย์จะถูกตัดขั้นตอนไปหลายด้านนะคะทำให้ร่มบ่อสร้างเป็นร่มที่ค่อนข้างจะหยาบ แต่เน้นความคงทนอย่างเดียวไม่ได้เน้นในเรื่องศิลปะความอ่อนช้อยพอร่มบ่อสร้างเราคัดสรรในความเป็น จี ไอ เราจะเลือกร่มที่มี ใช้ฐานความรู้ภูมิปัญญาดั้งเดิมเพราะฉะนั้นร่มบ่อสร้างที่เป็น จี ไอ ณ วันนี้เนี่ยตัว จี ไอ ร่มร่มที่เป็นตัว จี ไอ จริงๆจะเป็นการรื้อฟื้นภูมิปัญญารื้อฟื้นวิชาครูทำร่มขึ้นมาแล้วก็ทำให้ตัวช่างเองเนี่ยได้จดจำแล้วก็ได้ส่งต่อไปได้ไม่งั้นเนี่ยก็เหมือนกับเรามารู้ปลายเหตุอะค่ะว่าร่มเป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยที่เป็นช่างทำร่มที่จะมาใหม่จะรู้แต่ร่มเชิงพาณิชย์จะไม่รู้จักร่มที่เป็นภูมิปัญญา ก็การทำได้ จี ไอ เนี่ยทำให้เราตระหนักในการส่งต่อร่มที่ถูกต้องให้ได้ร่มที่เป็น จี ไอ จะต้องเป็นร่มที่สนได้แบบโบราณที่เราเรียกว่าสนบัว อันนี้คือร่มที่เป็น จี ไอ ก็คือลักษณะของร่ม จี ไอ ก็คือจะต้องด้ามยาวนะคะกันแดดกันฝนได้แล้วก็มีการสนได้ตัวนี้จะหุ้มด้วยผ้าค่ะหรือกระดาษสาก็ได้แต่คือจะต้องคงทนและโดนน้ำได้แต่ละชิ้นส่วนเนี้ยก็สอนโดย ปู่ย่าตายายถ่ายทอดมาจากรุ่นสู่รุ่นนะคะแล้วก็โดยเรื่องเรื่องของวัตถุดิบเพราะแต่ก่อนบ่อสร้างเนี่ยก็เราถือว่าเป็นบ้านนอกเป็นอยู่ไกลก็จะมีไม้ไผ่เยอะนะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของฝ้ายนะคะถ้าสันกำแพงจะเด่นเรื่องฝ้ายด้วยแล้วก็มีเรื่องของปอสานะคะปอกระสาขึ้นจะขึ้นอยู่แถวหัวไร่ปลายนานะคะแล้วก็ตะโกซึ่งเป็นตัวยางตะโกที่ลูกตะโกที่เรามาตำแล้วหมักสามเดือนกว่าจะได้เป็นน้ำยางเพื่อที่จะเอาหุ้มบนตัวร่มผ้าบางๆหรือกระดาษสาบางๆเนี่ยให้เขามีความเหนียวนะคะแล้วก็จะมีลูกมะมือหรือว่าอยู่ในกลุ่มลูกน้ำมันค่ะที่ในการเคลือบร่มทำให้ร่มเงาและมีการยืดหยุ่นและกันฝนได้ค่ะ เดี๋ยวนี้มันก็ยังหาวัตถุดิบตัวนี้ชดเชยไม่ได้ค่ะและที่สำคัญในเรื่องของช่างฝีมือภูมิปัญญาด้วยคือการถ่ายทอดเนี่ยคนที่เนี่ยเขาจะถ่ายทอดแล้วเขาจะเข้าใจในเรื่องของร่มแล้วเอาไปอยู่ที่อื่นเนี่ยคือมันไม่ใช่เฉพาะตัววัตถุดิบในเรื่องของภูมิปัญญาความรู้ของตัวช่างเองค่ะอย่างบางครั้งเนี่ยแม้กระทั่งเราเคยมีช่างจากที่อื่นหรือว่ามีการถ่ายทอดภูมิปัญญาความรู้เนาะ ช่างที่เขาไม่เข้าใจเรื่องโครงสร้างของร่มในส่วนของการทำไม่ว่าจะเป็นซี่โครงซี่ค้ำโดยเฉพาะในส่วนของซี่โครงเนี่ยที่จะต้องมีการผ่าการบักเนี่ยถ้าไม่เข้าใจก็จะไม่เสมอกันค่ะก็คือมันจะเป็นในเรื่องของเอ่อเทคนิค ครูที่ให้กันมากกว่าค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งนะคะที่เราต่อยอดจากการงานหัตถกรรมทำร่มทำพัดนะคะอันนี้เป็นตัวพัดที่เรามาทำเป็นกระเป๋านะคะก็ใช้ใส่ของได้นะคะทนทานเพราะมีการเย็บนะคะแล้วก็ในส่วนนี้ของพัดและส่วนนี้ของร่มนะคะก็จะเป็นงานเก็บเก็บ ช่างฝีมือไว้อยู่ไม่ว่าจะเป็นการทำหัวร่มนะคะโครงร่มการติดร่มนะคะแล้วก็งานตัวนี้เป็นฟังก์ชันกระเป๋าสำหรับถือใช้งานได้ก็มีหลายขนาดนะคะตอนนี้ก็จะมีการต่อยอดตัวนี้เนี่ยสามารถเป็นงานของหมวกได้ด้วยนะคะก็คือ สะพายตัวนี้ นะคะแล้วก็ สวมศีรษะได้ เป็นการกัน ได้ทางหนึ่งเพราะตัวนี้เนี่ยจะเป็นผ้าที่เคลือบกันน้ำ
จากปัจจัยทางธรรมชาติและปัจจัยจากมนุษย์ทำให้ร่มบ่อสร้างที่ผลิตขึ้นในแหล่งภูมิศาสตร์ดังกล่าวมีลักษณะแตกต่างไปจากร่มที่ผลิตในพื้นที่อื่น เพราะนอกจากรูปทรงโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ส่วนประกอบต่างๆของร่มก็ยังคงใช้กรรมวิธีการผลิตที่สืบทอดต่อกันมาการรวมกลุ่มช่างทำร่มมาไว้ที่ศูนย์อุตสาหกรรมทำร่มบ่อสร้างแห่งนี้จึงเป็นหนทางหนึ่งที่จะอนุรักษ์การผลิตร่มบ่อสร้างและทำให้นักท่องเที่ยวได้เห็นถึงกระบวนการผลิตที่มีความละเอียดซับซ้อนสร้างคุณค่าและกำลังใจให้แก่คนทำร่มได้ต่อไปค่ะ
สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์คำคำนี้เนี่ยก็ได้บ่งบอกอยู่แล้วว่าเราต้องการท่องเที่ยวให้รู้จักภูมิศาสตร์และประวัติศาสตร์ของพื้นที่นั้นๆเพื่อจะอะไรเพราะว่า เล่าเรื่องราวการท่องเที่ยวเดี๋ยวนี้ถ้าเราไม่ได้เล่าเรื่องราวเลยการท่องเที่ยวก็จะแห้งแล้งการท่องเที่ยวก็จะไม่มีคุณค่าคุณค่าเนี่ยจะเกิดในเรื่องของการสืบค้นประวัติศาสตร์จะช่วย ยึดโยงให้ชุมชนหรืองานหัตถกรรมเป็นของคนไทยแล้วก็เป็นของชุมชนนั้นๆได้ยาวนาน
ร่มบ่อสร้างก็คือร่มที่ผลิตในเขตอำเภอดอยสะเก็ดและอำเภอสันกำแพง ทำจากไม้ไผ่เหลากลึงอย่างละเอียดสวยงาม หุ้มด้วยผ้าฝ้าย ผ้าแพร ผ้าดิบ กระดาษสาบนโครงไม้ไผ่ มีตั้งแต่ขนาดเล็กถึงขนาดใหญ่ สีสันหลากหลายสวยงาม และมีการวาดลวดลายต่างๆบนร่มที่เกิดจากจินตนาการจากธรรมชาติ เช่นลายดอกไม้ ลายนก ลายผีเสื้อ และลายไทย ใช้ได้ทั้งกันแดดและกันฝน
ถ้ามาเชียงใหม่นะเจ้าจะไปลืมจ้องบ่อสร้างนะเจ้าซึ่งเป็นทรัพย์สินทางภูมิปัญญาว่าด้วยสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะเจ้า ทางศูนย์อุตสาหกรรมทำร่มของเฮาเนี่ยยังมีลุงลุงป้าป้านะเจ้าที่มาจากเขตอำเภอสันกำแพงและดอยสะเก็ดที่แป่งจ้องให้ท่านได้ดูทุกวันนะเจ้าแล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์และก็ส่งเสริมต่อยอดหัตถกรรมร่มบ่อสร้างและก็งานศิลปะของไทยให้ยั่งยืนต่อไปเจ้า
การเปลี่ยนแปลงของโลกและเทคโนโลยีที่แทรกซึมเข้ามาในวิถีชีวิตของเราเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งนะคะของการรักษางานหัตถกรรมพื้นบ้านให้คงอยู่ต่อไป จึงต้องเร่งส่งเสริมการถ่ายทอดและสานต่อภูมิปัญญาจากคนรุ่นเก่าสู่คนรุ่นใหม่ และการส่งเสริมจากหน่วยงานภาครัฐ เพื่อเป็นการรื้อฟื้นและสืบสานงานหัตถกรรมให้คงอยู่คู่เมืองไทยต่อไป
ประวัติความเป็นมาเรื่องผีตาโขน ต้นกำเนิดผีตาโขน กล่าวกันว่าการแห่ผีตาโขนเกิดขึ้นเมื่อครั้งที่พระเวสสันดรและนางมัทรีจะเดินทางออกจากป่ากลับสู่เมือง บรรดาผีป่าหลายตนและสัตว์นานาชนิด อาลัยรักจึงพากันแห่แหนแฝงตัวมากับชาวบ้านเพื่อมาส่งทั้งสองพระองค์กลับเมือง จนเป็นที่มาของผีตามคน หรือผีตาขน และเพี้ยนมาเป็นผีตาโขนอย่างในปัจจุบัน ผีตาโขนเป็นเทศกาลที่จัดขึ้นในอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย ซึ่งตั้งอยู่ทางภาคอีสานของประเทศไทย นอกจากนี้ประเพณีผีตาโขนยังมีความเชื่อกันว่าสำหรับคนที่เล่นหรือแต่งกายเป็นผีตาโขน ต้องถอดเครื่องแต่งกายผีตาโขนออกให้หมดและนำไปทิ้งแม่น้ำ ห้ามนำเข้าบ้าน เป็นการทิ้งความทุกข์ยากและสิ่งเลวร้ายไป และรอจนถึงปีหน้าจึงค่อยเอามาเล่นใหม่ ประเพณีผีตาโขน เป็นเทศกาลที่จัดขึ้นในช่วงเดือนเจ็ด ซึ่งถือเป็นงานบุญประเพณีพื้นบ้านที่มีชื่อเรียกว่างานบุญหลวง หรือบุญผะเหวด อีกหนึ่งความเชื่อ ก็คือการบวงสรวงบูชาบรรพบุรุษ เพื่อขอความอุดมสมบูรณ์ ต่อธรรมชาติและคุ้มครองบ้านเมือง ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าหากปีไหนไม่มีการจัดงาน ก็จะเกิดความแห้งแล้งหรือหายนะขึ้นได้ หน้ากากผีตาโขน ไฮไลท์สำคัญของงานก็คือหน้ากากผีตาโขน ซึ่งเป็นการแต่งกายของผู้ที่เข้าร่วมพิธีนี้ จะใช้เศษผ้าหลากสีสันเย็บต่อกันเป็นชุดยาว สวมคลุมทั้งตัว พร้อมทั้งหน้าใส่หน้ากากขนาดใหญ่ทำจากกาบมะพร้าวแกะสลัก และนำหวดนึ่งข้าวเหนียว กดให้เป็นรอยบุ๋มเหมือนหมวกมาสวมศีรษะ เจาะช่องตา จมูก ปาก หู ลวดลาย ต่างๆ โดยการวาดให้เป็นรูปผีหรือปีศาจให้ดูน่ากลัว วิธีการทำหัวผีตาโขน จะใช้ไม้นุ่น กาบมะพร้าวที่ตากแห้งแล้ว มาตัดและเหลาขึ้นรูปให้เป็นผีตาโขน ขั้นตอนที่สองก็คือ ขัดด้วยกระดาษทรายให้เรียบและนำหวดนึ่งข้าวเหนียวมาประกบติดกับกาบมะพร้าว ขั้นตอนที่สาม รองพื้นด้วยสีขาวนำไปผึ่งให้แห้ง และขั้นตอนสุดท้ายคือการระบายสีตามรูปหน้ากากผีตาโขน ซึ่งระบายตามจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ ต่อมาเป็นลวดลายหัวผีตาโขน ส่วนใหญ่แล้วจะเน้นเป็นลายไทย มีความวิจิตรตระการตา แล้วแต่จินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ของแต่ละบุคคลที่ทำหน้ากากขึ้นมา
ต่อกันที่ที่มาของคำว่าโอ่งมังกรกันดีกว่า
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะลวดลายต่างๆเนี่ยความเป็นมามันมีที่มาอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวมีคนไปหาคำตอบให้ใช่ไหมคะ
อืม น้องส้มไงน้องส้มพัชราพรเดี๋ยวพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูที่มาของลายของโอ่งมังกรกันเชิญค่ะ
อา ใช่ค่ะเชิญค่ะ
มังกรถือเป็นสัตว์มงคลตามความเชื่อของชาวจีนค่ะ แต่ทำไมมังกรถึงมาอยู่คู่กับโอ่งเมืองราชบุรี วันนี้เรามาตามหาคำตอบกันที่พิพิธภัณฑ์โอ่งเก่ารัตนโกสินทร์เซรามิกสี่จังหวัดราชบุรีค่ะ
พิพิธภัณฑ์โอ่งเก่ารัตนโกสินทร์เซรามิกสี่เป็นที่รวบรวมโอ่งมังกรยุคแรกของจังหวัดราชบุรีค่ะ ซึ่งโอ่งแต่ละใบมีอายุเก่าแก่ตั้งแต่ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ปี โดยผลิตและจำหน่ายในประเทศจีน และนำมาขายแห่งแรกในจังหวัดราชบุรีในสมัยรัชกาลที่ ห้า โดยลวดลายรูปมังกรที่ปรากฏให้เราเห็นเป็นฝีมือของช่างชาวจีนที่สื่อถึงความเป็นมงคล เพื่อให้เกิดความรู้สึกดีต่อผู้ที่นำไปใช้
สิ่งหนึ่งที่คนไทยสงสัยกันมากที่สุดเลยค่ะ โอ่งมังกรราชบุรีมีชื่อเสียงอยู่แล้ว แต่ทำไมมังกรต้องคู่กับโอ่งคะพี่สุภชาติ
ก็โอ่งเนี่ยเกิดขึ้นที่ราชบุรีมาก่อนนะฮะแล้วก็ความเป็นมังกรก็คือเอ่อเราก็คนไทยเนี่ยเชื้อสายจีนนะฮะแล้วก็ช่างนะฮะผู้ยุผู้เริ่มต้นก็คือเถ้าแก่จือเหม็งแซ่อึ้งเนี่ยท่านเป็นคนจีนนะฮะ
ค่ะ
ท่านก็เอาลายที่มาใส่นะฮะหลายๆลาย จน สรุปว่า เอ่อ มีความเข้ากับโอ่งได้ดีเข้ากับราชบุรีได้ดีก็คือความเป็นมังกร พญามังกรมีอำนาจนะฮะแล้วก็มังกรของเราเนี่ยที่เราใส่เข้าไปในโอ่งหรือวาดไปในโอ่งของเราเนี่ยก็ประยุกต์ขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะจนเป็นมังกรห้าเล็บลิ้นยาวจนทุกวันนี้นะฮะเป็นเหมือนกับเป็นฮวงจุ้ยนะฮะเป็นอำนาจนะฮะแล้วก็มังกรของเราเนี่ยโดยเฉพาะโอ่งที่เราวาดฮะก็มังกรห้าเล็บก็คือเป็นมังกรที่สืบ รุ่นสู่รุ่นจนถึงปัจจุบันนะฮะเป็นมังกรของพระมหากษัตริย์ของจีนนะฮะ
ลวดลายโอ่งมังกรในยุคแรกที่นำมาในประเทศไทยมีหลากหลายรูปแบบ ได้แก่มังกรคาบแก้ว มังกรดั้นเมฆ และช่างปั้นโบราณมักจะเลือกเอามังกรที่มีสามหรือสี่เล็บ เป็นลวดลายตกแต่งโอ่ง ซึ่งชาวจีนถือเป็นสัญลักษณ์ที่ดี หมายถึงผู้รับใช้จักรพรรดิ อย่างโอ่งใบนี้ถือเป็นไฮไลท์ของพิพิธภัณฑ์ค่ะ เพราะเป็นโอ่งที่มีรูปทรงและลวดลายสวยงาม ซึ่งการจะดูว่าโอ่งเก่าแก่แค่ไหน ดูได้จากรอยบนปากโอ่งที่บ่งบอกถึงการใช้งานมายาวนาน
ครับ
พอเปิดฝามาแล้วปุ๊บ คุณค่าที่เราจะต้องสังเกตเห็นเลยก็คือรอยยุบ
ยุบ
แยกย่น
แยกย่นนะฮะก็คือ
อ่า จุดไหนบ้างคะ
ของเก่าที่แท้จริงเนี่ยอย่างที่เรียนให้ทราบตั้งแต่แรกว่ารูปทรง
ค่ะ
แบบสี เลียนแบบกันได้
อืม
แต่ความแยกนะฮะ ยุบย่นของชิ้นงานเนี่ย
อือฮึ
อายุร้อยกว่าปีเนี่ยตรงนี้ทำกันไม่ได้
ค่ะ
นะฮะ
อ๋อ
นะฮะเนี่ยมันจะมีรอยแยกทั้งใบ
ความพิเศษ ค่ะ
ไม่ใช่แยกเฉพาะจุดใดจุดหนึ่งทั้งใบจะมีอย่างนี้หมดเลย
ตรงนี้มันเกิดจากอะไรคะ
ก็อายุด้วยการเผาด้วยที่เข้ามาในยุคต้นๆเรา
การเผา และเป็นต้นแบบ
ใช่ครับ
ของช่างราชบุรีด้วย
ของช่างราชบุรีด้วยก็คืออันเนี้ยเป็นหัวใจเลยที่ช่างทุกวันได้เรียนรู้ได้ศึกษา
อืม ค่ะ
รุ่นสู่รุ่นจนถึงปัจจุบัน
อืม
นอกจากพิพิธภัณฑ์โอ่งเก่าภายในโรงงานโอ่งรัตนโกสินทร์เซรามิกสี่ยังเปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชมจุดต่างๆอาทิลานแสดงโอ่งเซรามิกสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปชมโอ่งเก่าที่นี่เปิดให้เข้าชมทุกวันค่ะ
ถึงจังหวัดภาคใต้สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ถ้าพูดถึงเรือกอแระหลายคนรู้จักครับวันนี้เพื่อให้เห็นมุมดีๆภาพดีๆของจังหวัดชายแดนภาคใต้บ้างเราจะพาไปดูวิธีการทำเรือกอและครับ
Anak menara satu hati satu padu.
เจ๊มุอุมา ช่างต่อเรือกอและวัย หกสิบเอ็ด ปีชาวอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส ค่อยๆใช้กบไสไม้แบบโบราณไสไปตามลำเรือ เพื่อตกแต่งผิวไม้ให้เรียบก่อนจะลงมือประกอบส่วนหัวเรือ เรือลำนี้เจ๊มุใช้เวลาต่อมาประมาณ ห้า เดือนแล้ว ด้วยอุปกรณ์ที่ได้รับตกทอดมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษเพียงไม่กี่ชิ้น เจ๊มุเล่าว่าเริ่มต่อเรือมาตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปี โดยใช้ทั้งความอดทนฝีมือและศิลปะมาประกอบกัน ซึ่งกว่าจะได้เรือแต่ละลำนั้น ต้องใช้ระยะเวลาเกือบหนึ่งปี ทำให้ไม่ค่อยมีคนสืบทอดอาชีพต่อเรือ จนเหลือเพียงเจ๊มุเพียงคนเดียวที่ยังรับต่อเรือในจังหวัดนราธิวาส นอกจากจะทำเพราะรายได้สูง เจ๊มุบอกว่าการต่อเรือคืออาชีพที่เขารักและอยากถ่ายทอดให้ลูกหลานทำต่อไป
แต่ว่าผมชอบเลยครับ
ชอบ อ่าชอบ ปกติจะน่ารักษาไว้
ผมครับผมจะใส่ไว้เข้ามาของ ของนี้ของอนุรักษ์ทำยากด้วยนะ
ทำมากี่รุ่นแล้วอะคะ
อ่า ยังไม่ยังไม่ปลดได้เหรอเลย
อืม ผมสองหนึ่งลุงลุงก็ว่าผมทำกับป้านะ ป้าก็อา
อ่าอ่าอ่า
อาผมก็อานะ
มีมีคนสืบทอดต่อจากเราไหมคะหลังจากนี้
Ada dah orang orang nak hubung pada kita ada dah.
มีมีลูกนะวะ
ก็คือฝึกลูกไปด้วยในขณะที่ทำตรงนี้
ครับครับ
เรือกอและมีหลายขนาดขึ้นอยู่กับการใช้งาน ความยาวจากหัวเรือถึงท้ายเรือประมาณ หกถึงสิบ วา กว้างประมาณ สองถึงสี่ ศอก ลึกประมาณ สองถึงสาม ศอก ส่วนหัวและท้ายของเรือจะแต่งต่อให้เชิดยาวด้วยไม้กระดานแผ่นใหญ่ โดยให้ส่วนหน้าของกระดานทำมุมกับผิวน้ำประมาณ แปดสิบ องศา นอกจากความงดงามด้านรูปทรง เรือกอและยังมีคุณค่าทางวัฒนธรรมจากการตกแต่งลวดลายหลากสีสัน ด้วยศิลปะแบบผสมผสานระหว่างไทยมาลายูและชวา จากฝีมือจิตรกรพื้นบ้านที่สืบต่อกันมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษ
หลังจากที่ต่อเรือกอและมาประมาณหนึ่งปีจนได้ลำเรือที่สมบูรณ์แล้วนะคะ ก็จะเข้าสู่กระบวนการเขียนลายค่ะ ซึ่งลายที่ได้รับความนิยมนั้นก็คือลายเครือเถาและลายนกปากสิงค่ะ นอกจากจะแสดงถึงความสวยงามแล้วก็ยังบ่งบอกถึงวิถีชีวิตของชาวนราธิวาสได้ดีทีเดียวค่ะ
อาจารย์สมมาตรดารามั่น ปราชญ์ชาวบ้านในจังหวัดนราธิวาส อธิบายว่ากอและเป็นภาษามาลายูแปลว่าโคลงเคลงหรือล่องลอย สมัยก่อนใช้วิธีกางใบแทนการพายเรือหรือเครื่องยนต์ ด้วยลักษณะเรือที่คล้ายตัวปลา ทำให้สามารถสู้คลื่นลมได้ดี เหมาะกับการทำประมงชายฝั่งในพื้นที่อ่าวไทยตอนล่าง
ปลา ก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญานะฮะของชาวภาคใต้นะครับโดยเฉพาะเรือเรือกอและเนี่ยเขาจะมี ลักษณะเรือเหมือนปลานะฮะมันจะเรียวนะเป็นรูปเรียวแล้วก็จะชูหัวกับหางนี้ขึ้นด้วยกันนะฮะซึ่งจะมีส่วนหัวแล้วก็มีส่วนท้ายนะครับ ข้อดีของเรือกอและก็คือจากการสอบถามชาวทะเลชาวเรือก็บอกว่าเรือกอและนี่สามารถที่จะฝ่าคลื่นลมได้ดีในขณะที่มีลมมรสุมนะฮะเราก็สามารถที่จะออกไปหาปลาได้นะฮะซึ่งซึ่งอันนี้เป็นความพิเศษของเรือกอและฉะนั้นทำให้เรือกอและนี่ยืนยาวมาถึงวันนี้ได้นะครับ แถมเรือกอและยังมีลวดลายนะฮะสีสันที่แปลกตาแล้วก็ไม่เหมือนใครซึ่งเป็นอัตลักษณ์เด่นของของ เรือกอและยามตามที่ท่านเห็นนะลวดลายต่างๆนั้นแฝงด้วยตำนานความเชื่อนะครับ แล้วก็โดยความคิดสร้างสรรค์นะฮะทำให้เรานึกถึงบรรพบุรุษนึกถึงภูมิปัญญาว่า ชาวบ้านชาวเรือทะเลนั้นสามารถที่จะสร้างสรรค์ลวดลาย นะจนมาถึงวันนี้ได้นะครับ
แม้ความเจริญทางเศรษฐกิจจะทำให้เรือประมงเชิงพาณิชย์ได้รับความนิยมมากขึ้น แต่ในท้องทะเลนราธิวาสยังคงเต็มไปด้วยเรือกอและลอยลำหาปลา ชาวบ้านที่นี่บอกว่าเรือกอและไม่ใช่แค่พาหนะหาเลี้ยงปากท้อง แต่เป็นสัญลักษณ์สำคัญที่บอกเล่าวิถีชีวิตและความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเลนราธิวาส สุทินโพธิวงศ์ถ่ายภาพ ฉัตรดาชูคง ข่าวช่องแปด รายงาน